นิทานดวงจันทร์กับแอ่งน้ำ คืนหนึ่ง ดวงจันทร์มองลงมาเห็นแอ่งน้ำเล็กๆที่สะท้อนเงาของมันสวยงาม มันยิ้มด้วยความภูมิใจ แม้ข้าจะอยู่ไกล แต่เงาของข้าก็ยังงดงามบนผืนน้ำเล็กๆ แอ่งน้ำนิ่งเงียบ ก่อนจะพูดตอบกลับไปว่า ข้าก็ภูมิใจที่ได้สะท้อนเจ้า แต่เมื่อฝนตกหรือคลื่นลมมา เงาของเจ้าก็จะหายไป ดวงจันทร์ได้ยินดังนั้น มันจึงได้เข้าใจว่า สิ่งที่คนอื่นเห็นเราอาจไม่คงอยู่ตลอดไป แต่ความจริงแท้ของเรามันจะยังคงอยู่ แม้จะไม่ปรากฏต่อสายตาใครๆ ข้อคิด อย่ายึดติดกับภาพลักษณ์ที่คนอื่นมองเห็น จงเชื่อมั่นในคุณค่าที่แท้จริง แม้ไม่มีใครมองเห็นก็ตาม ถ้าคุณเชื่อว่าคุณค่าของเราอยู่ที่ความจริง ไม่ใช่แค่ภาพที่สะท้อนออกมา กดไลค์เพื่อยืนยันคุณค่าในตัวเอง กดแชร์เพื่อบอกเพื่อนๆ ให้เชื่อมั่นในความจริงแท้ค่ะ